โอเคนะผมขอสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเจอเกมสไปเดอร์แมนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสไปเดอร์แมนอะไร นะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ผมกดมั่วๆนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ เฮ้ยกูตกตึก เฮ้ยผมได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้ว โอ้อันนี้ shop เหรอ ซื้ออะไรไม่ได้ด้วย เฮ้ยแล้วผมจะเอาอันนี้ออกยังไงอะ มันนึงเดี๋ยวผมขอตายก่อน รู้สึกมันแปลกๆนะครับ อันหนึ่งเดี๋ยวผมไปเล่นหนยาดีกว่ายังเล่นไม่เป็นเลย ผมขอเกิดใหม่แป๊บนึงนะครับน่าจะซับซ้อนอะสไปเดอร์แมนที่ ไอพวกนี้น่าจะเล่นยังเล่นสไปเดอร์แมนได้นะ เอาตัวนี้ผมชอบ เท่ดี นี่เป็นละ อันนี้เราเป็นเลยเอ้า มัน หน้าปีเตอร์ป่ะเนี่ย ไม่เอาตัวทั้งตัว โอ้ยใครมันยิงกูเนี่ย โอ้ อะไรของผู้ชมวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้แล้วกูด่าคุณผู้ชมอีก โอ้ย มาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ตรงนี้นะ ผมไม่กดไอ้เมื่อกี้นะครับ เอาผมกดไปอะไรอ่ะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ อะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะครับโอ้ยหัวกูตก โอ้โห อะไรของมันวะ เอาจริงแล้วคุณผู้ชมผมเอาเริ่มโมโหแล้ว ครับ มา ผมกดรอบจริงละ ไปแม่งเลย มาเดี๋ยวเรามาลองพลังกันนะ อ๋อนี่เป็นถอดหมวกเหรอ อ๋อนี่ไงใส่หมวกเอ้า เฮ้ยอาสมจริง อันนี้รูปใหญ่นี่แหละ กดไม่ได้วะ
น้ำไม่กินให้ตาย
แล้วกดชักใหญ่ยังไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วยิงใหญ่อะ
อ้าว
นี่อะไร
กินน้ำ
ขึ้นลง ยิงอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้อีก
กินให้หมด หลอดก็ไม่เอา
กดอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ยได้อยู่
เอาให้หมด
แป๊บนึงนะครับ เน็ตผมไม่ดี เน็ตผมไม่ดีอะคุณผู้ชม กดลากแล้วมันไม่ขึ้นนะ คุณผู้ชมเดี๋ยว ขอเอาใหม่แป๊บนึงนะครับผมว่ามันเริ่มแหลกแล้วเดี๋ยวเนี้ย
เอาแล้วเหรอ
เป็นไรของมึงไอ้ ผมว่าถ้าเราอยากได้ชุดเราต้องไป เปลี่ยนไอ้นี่นะครับเอา น่าจะต้องทำภารกิจ นะ แต่เรามาเล่นครั้งแรกผมยังไม่ค่อยรู้อะไร นะมาดูกัน กดปลดล็อกไม่ได้อะ กดโอเคดิ มันต้องใช้ Robux เหรอ เฮ้ยอันนี้ชุดไอ้นี่ด้วยว่ะ ผมว่าเดี๋ยวเราค่อยไป หาภารกิจเนื้อเรื่องทำนะครับ เอากดไม่ได้อีก โอ้ยอยากตายว่ะ ช่องผมเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ กูเริ่มหงุดหงิดกับมึงแล้วนะเริ่มหงุดหงิดแล้ว มา คราวนี้เอาจริงแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดทุกปุ่มเลยนะครับ ไปมา กีวากี้ด้วยมา เพเลย เย้ได้แล้ว ไอ้นี่มันยังไม่หายไปเลย ปุ่มเนี่ยนะครับ มันมีเป้าเล็งอยู่นะ อ๋อนี่ไงหายแล้ว นี่ปุ่มอะไร ไม่เตะเนี่ย เฮ้ยเอ็นโอ้ย ผมชักใหญ่กดยังไงวะ เนี่ย แต่ผมชักใยแบบขึ้นไม่ได้วะ ชักใยไปได้มาแค่นั้นเนี่ยนะครับ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย อ๋อแค่กดยิงใยนี่หว่า เฮ้ยผมขอปล่อยก่อนนะ หยุดก่อนหยุดก่อนปีเตอร์ หยุดก่อน โอ้ยจับเลยวะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมได้ยังเงินของนะคุณผู้ชมคลิปนี้ห้ามด่ามานะครับ โอ้หงุดหงิดมากเลยคุณผู้ชมยิงใหญ่ก็ไม่เป็นอย่างห้าวอะ คุณผู้ชมข้างห้าวแบบผมนะ ใครห้าวแบบผมนี่คือแบบโคตรกากคุณผู้ชม บอกเลยนะ ใครห้าวแบบผมนี่กากมากนะครับ ล้อเล่นกูล้อเล่นกูจะแกล้งเด็ก <laughs> แกล้งเด็กเอาโอ้แกล้งเด็ก มาเดี๋ยวเราเขาเป็นปีเตอร์กันแล้วกัน ปีเตอร์ชักใหญ่ได้ปะ ปีเตอร์ชักใหญ่ไม่ได้วะ ได้ไม่ปีเตอร์เอ้าผมขับเข้าชุดไม่ได้ด้วย คุณผู้ชมครับ ผมวนอย่างหงุดหงิดเลยวะเอ้ยมันเปลี่ยนจุดเอ้ยมันได้นี่หว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่หว่ากูก็คิดว่า เออนี่ไง ไม่ได้อยู่คุณผู้ชม ผมยังเล่นไม่เก่งนะครับ มันดราม่าเด้อ อุ้ย สวย เฮ้ยต่อยกำแพงได้ด้วยวะ จะถอดหมวกทำไมวะ เฮ้ยก็ได้อยู่นี่ เกมนี้ผมว่าถือว่าสุดยอดเลยนะ เกมนี้ผมว่าดีเลย ผมออกไม่ได้วะ นั่นนึงครับเดี๋ยวกดมะม่วงก่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่เลยอันเนี้ย โอ้โห โคตรเท่ โอ้โหโคตรเท่เลย โอ้กูขอออกก่อนดิ คุณผู้ชมครับ ผมว่าเกมนี้ก็ถือว่าสุดยอดเป็นเกมหนึ่งเลยนะครับ โอเคคุณผู้ชม ผมขอ ไอ้นี่แป๊บนึงครับ จะเรียกชุดยังไงอ่ะ จะเปลี่ยนคุณผู้ชมทำไมใยมันหมดอ่ะ อ๋อปุ่มล็อกอ่ะ เอาใหม่อีกโอ้ย ผมเอาจริงแล้วคุณผู้ชมเอาจริงแล้ว นี่เป็นครั้งแรกนะครับ โมโหแล้ว กูโมโหแล้วนะ ถ้าทีผมอาจจะเล่นโง่ๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอก ยังเล่นไม่เก่งเพิ่งเล่นนะ แค่เห็นแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยนะ เฮ้ย สูงว่ะ เฮ้ยจักใหญ่ มันเพิ่งขึ้นสูงนะมันจะไม่ อ๋อนี่ไงถ้าใส่หมวก โอ้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่หว่าถ้าเป็นปีเตอร์ เฮ้ย <laughs> โอ้ย ปีเตอร์อะไรของมึงวะปีเตอร์ ไอปีเตอร์มึงทำอะไรของมึง ปีเตอร์มึงทำอะไรของมึงเนี่ย โอ้ย เวรกรรม กูติดใยอีก ปล่อยไม่ติดอีก คุณผู้ชม ผมโมโหว่า โมโหมากเลยคุณผู้ชม กูโมโหอ่ะ ผมเจอผมเล่นโคตรโง่เลยว่ะ โง่มากเลย ยังเล่นไม่คล่องนะผมจะบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชม พอเล่นได้อยู่นะ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ว่ะ มาสไปเดอร์แมนมาละ ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่ ยิงใหญ่ดิเอายิงใหญ่ล็อก สวีปโอ้มันล็อกอะ เกมกูเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย คุณผู้ชมครับทำไมผมใช้ไม่ได้ล่ะ โอ้เกม กูเกิดกี่ครั้งแล้วเนี่ย แล้วมันเริ่มชักจะไม่ใช่แล้ว อย่างเงี้ย ผมว่ามันเริ่มชักจะไม่ใช่แล้ว แต่สไปเดอร์แมนชักใหญ่ไม่ได้ เอาเป็นไรค่ะ กูเอากูดิ้นชักแดง จะซูมกล้อง ชักใหญ่ บัง โคตรเท่ ชักใหญ่ เอา ตกแมปทั้งนั้น <laughs> ชักใหญ่ชักไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม ตกตายเลย คุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองเป็นสไปเดอร์แมน ตัวสองแล้วกันครับลองมา เดี๋ยวมันจะดีนะเดี๋ยวมันอาจจะมีพลังเพิ่ม ไหม โคตรสูงเลยคุณผู้ชม ผมว่ามันก็เหมือนเดิมอะนะครับอุ้ยเฮ้ยอันนี้ฉบับโทบี้แม็กไวนะ อาจจะ หยุดรถไฟได้ถ้ามีรถไฟมา เฮ้ย คุณผู้ชมผมว่าน่าจะมีนะครับ จะมีไหมจะมีไหมอ่ะ กดใส่หมวกก่อน จะใส่หมวก โอ้อะไรแดงๆอ่ะ ปีเตอร์นายต้องช่วยอ่ะ เอาอะไรอ่ะ เกมบั๊กเหรอเอาเน็ตผมไม่ดีอ่ะคุณโจม อ่ะ ทำไมมันบินอย่างนั้นล่ะปีเตอร์ โอ้ยเกมเป็นอะไรมากไหมเนี่ยตบหน้าหันเลย ชักใหญ่อุ้ย ผมว่าเกมมันเลิกว่ะชม อุ้ยเกมมันเป็นไรวะ แหลกมากเลยนะกูว่ามึงแหลกมากแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวแมปกลับเดิมเลยเอา แมปพัง เอาโหมดไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ด่านนี้ปะเนี่ย เอาหายเลยอ่ะ ใช่ด่านนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่แบบนี้โอ้แมป หายไปแล้วโอ้โห โอ้ยแมปกูหายโอ้โห เมื่อกี้ยังหาเจออยู่เลย โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ยังไม่ขอบบ๊ายบาย